วิธีการรับงานแล้วก็ส่งงานนะครับ ผมจะแนะนำให้รับงานตรงจุดที่เราส่งงาน ก็คือเราส่งงานปุ๊บใช่ไหม ตรงหน้าประตูเนี่ย ตรงที่ไม้กั้นมันจะมีเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็คือให้เรารับงาน แบบนี้นะครับ แต่ถ้านะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้ สมมุตินะ สมมุติมันไม่ขึ้นงานนะครับ ให้เราแตะที่แผนที่ มันก็จะมีงานให้เรารับนะครับ ให้เราเลือกงานที่จะรับนะครับ จากนั้นก็กดให้ จี พี เอส มันนำทางไปมุมล่างนะครับ มุมล่างขวาสุด พอเรากดนำทางไปแล้วใช่ไหม จี พี เอส มันก็จะนำไปนะครับ เราก็ขับตาม จะรับพ่วงเนี่ยให้ถอยจนมีตัวหนังสือประโยคนี้นะครับเด้งขึ้นมา ก็คือการเชื่อมต่อกับพ่วงนั่นเอง ถ้าเราถอยเยอะเกินไป มันหายนะครับ อันนี้คือต่อไม่ได้ แล้วก็เดินหน้าใหม่แบบนี้นะครับ ให้มันมีตัวหนังสือแบบนี้ขึ้นมา จากนั้นก็กดนะครับ ที่ตัวหนังสือนี้เลย ดับเครื่อง ลงจากรถเราจะมาเชื่อมต่อ สาม จุดนะครับ จุดแรกก็คือตรงนี้ กดที่จุดเลย จุดที่สองนะครับ และจุดที่สามจะอยู่ตรงนี้ จากนั้นกลับขึ้นรถ เราก็ขับตาม จี พี เอส ไปได้เลยนะครับ พอเรามาถึงจุดส่งงานนะครับ เขาจะให้เราเลือกการจอดอยู่ สาม แบบ บนสุดนะครับ คือการถอยหลังเข้า ถอยหลังจอดนะครับ ตรงกลางก็คือการเดินหน้าจอด อันที่สามนะครับ ล่างสุดก็คือข้ามการจอด ถ้าใครที่ถอยหลังเก่งๆเนาะ ก็เลือกข้างบนนะครับ ก็จะได้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับ เป็นโบนัสพิเศษ ถ้าใครที่ไม่ถนัดถอยเหมือนผมเนี่ย ก็เลือกเดินหน้าจอด จากนั้นกด confirm นะครับ เราก็เข้าไปจอดนะครับ ให้พ่วงมันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมก็พอ ให้มันขึ้นประโยคนี้เหมือนกับตอนที่เราเชื่อมต่อเนาะ จากนั้นดับเครื่องนะครับ แล้วก็ลงจากรถ สามจุดเหมือนเดิมนะครับ